เออ
โถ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 เทียบยอนอย่างผมว่าสั้น
ไหนเทพยอน
รู้จักอพอลโลป่ะ
มึงอะเป็นอะมีบาก็พอ
โอ้โหเหี้ยนี่
โดนคลิปตีก็จะตายแล้วเนี่ย ไม่มีคนมาช่วยเลยอ่ะเฮ้ยเขาตีกันแล้วเอายังไงเฮ้ยเขาลำดับกันแล้วก็ต้องไปดูไหมเนี่ย มันจะตายแล้วอ่ะ
แทงสองสามตัว
เฮ้ยมันจะนั่นไง มาแล้วมารัดแล้ว
ล่างก็นัวเหมือนกันนะ
มารัดแล้ว
โอ้ยเจ็บ
เอ้าไปแล้วอ่ะ
มันเอาฉันแล้วมันเอาฉันแล้วพี่ช่วยฉันด้วยพี่
มาแล้ว
พี่ พี่ดูเรื่อง
โอ้โอ้ยโดนเตะแรงมาก
บ้านหรอก
โอ้ยโดนเตะ
ก็มันเจ็บมันดิเอ้ยนั่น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 ลูกหลงอ่ะ
เฮ้ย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 จะตายแล้ว
เออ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 เร็ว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 เล้าเร็วเล้า
น้องเติ้ลน้องเติ้ลเอ้าน้องเติ้ลหายไปไหน
ไปตั้งนานแล้ว
ตีกันอีกแล้ว
ใช่มันมาก
เฮ้ยมันมาแล้วว่ายังไง
มันเป็นอย่าง
เอ้ยโดนฟาดแล้ว
มันเป็นอย่างนี้แหละ
โดนฟาด
มันเป็นอย่างนี้แหละลาด
น้องเติ้ลจะตายแล้วเนี่ย น้องเติ้ล
ลาด
น้องเติ้ล
อะไร
น่ะ
ตายไปแล้วเหรอ
มันจะตายแล้วอุ้ยมันตายแล้วตบมือ
ไฟป่าวะเนี่ยทำไมไม่ไปตีมังกรวะ
เป็นสัตว์อนุรักษ์
ลากมันออกมา ของฉันหมดแหละ
นี่ตัวหนึ่งเนี่ย
จงจำไว้
สวยเอาหายไปไหน
ช่วยก่อน
ใครฆ่าหมด เอ้าใครโดนฆ่างงมากไม่สวยเลยเว้ย
ฉันไงฉันไง
เออฆ่าอีนั่นฆ่าอีนั่นเออฆ่าอีนั่นเอาทำไมมาฆ่ากูล่ะ ไม่ไม่เอ้า
ก็เธอนิ่มกลัว
เราเอาป้อมนี้กันไหม
ได้เด็
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัวอะไรเอ้ยมันปล่อยอะไรอ่ะ มันปล่อยขี้นกลงมาแล้ว กูโดนจับแล้วโอ๊ย จิกแรงมากอุ้ยหนีก่อนขอหนีก่อน เฮ้ยมันจะตายกันหมดแล้ว เออมันยังไงมันยังไง
ยิงดิพี่ยิงดิเออนั่นน่ะอีกคนนึงยิงดิพี่ยิง พี่
เฮ้ยเฮ้ย
พุ่มตายแล้วพี่มึงอะ
เออได้อีกตัว ว้าว ตีกันอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มันมาก
เออเอาสิเอาสิเออยังไงเอาสิ
ตีกันทั้งวันมันมาก ช่วยแล้ว
แวนแวน มันจะตายแล้วน้องเติ้ลอีกนิดนึงน้องเติ้ลน่ะติดดิ ยังไงมาอีกแล้ว
ใช่มันไปแล้วมันไปแล้วไปอยู่ไปอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
มันโยนขี้นกลงมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย เฮ้ยไม่เอาเอานั่นไงกูโดนอีกแล้วนี่เข้าไปตีมันในป้อมมันจะตายแล้ว ยิงกันติดไปเลย อ้าว
เอาเพื่อนหายเอาเพื่อนตายหมดเลย ไปบอกไม่กล่าวกูละ จริงกูว่าอย่างเงี้ยนะ
ย้อนลุกขึ้นสิเปล่า
อย่าลืมเนี่ยจะสิ้นว่าวะไม่กูไม่รู้กูเข้าแล้วกูออกไม่เป็น กูเข้ากูเข้าเลย
เฮ้ยน้องเติ้ลจะโดนอีกแล้วน้องเติ้ล น้องเติ้ลมันบินมาแล้วอ้าว
อ๋อ อ๋อ
รอด
ฉันโดนว่ะ ฉันโดนว่ะ
เฮ้ย
ฉันโดน ช่วยกูด้วย
มันตายมันตาย
กูก็ยังไปแครี่กูกูไม่ได้แทงนะกูจะได้ตีเย็นนะขนาดนั้น
เฮ้ย เอามันไม่เอาแล้ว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 
นั่นน่ะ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 
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มาคนเดียวไม่กลัวครับกลัวมาเป็นหมู่ครับชอบมาเป็นหมู่คณะพวกหักมันมาเป็นหมู่อีกแล้ว
ไปคนเดียวอีกแล้วแล้วเธอชอบไปคนเดียวเนี่ย
คนเดียวอีกแล้ว ใช่
นั่นไงอีกตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ไง
ไหน
นี่
เดี๋ยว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 ไปเลยไปเลย
ว้าว ได้ triple kill มาเนี่ยอยากกดไลค์ให้ตัวเองมากเลยอ่ะเล่นเก่งชิบหาย
เหรอ
ใช่ อ้าวป้อมหายไปแล้ว
ยอนผู้ยังไม่อยู่เฉย ขอของหน่อยสิ
เออ เฮ้ยเขาตีป้อมกันแล้วอ่ะ
ช่วยด้วยมันเอาฉันคนเดียวอีกแล้ว
<laughs> อ้าวทำไมเหลือคนเดียว ตาย
แล้วใครเกิดทันอะ แตะหมดเลยเนี่ยเกิดทันไหมล่ะ
เฮ้ย
สิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปดยอนจะไปล้วงพวกเธอแล้วนะรอฉันแป๊บ
เอาอะไรมาล้วง
กูรู้สึกแอสซัสซินไอ้ซัด <laughs> ลองแป๊บ
เฮ้ยมันมาแล้วน้องเติ้ลช่วยด้วย น้องเติ้ล อ้าวตายหมดอีกแล้ว
ก็ไม่มีใครกันฉันนะกันหน่อยไม่ได้เหรอไปละบ๊ายบายจบเกมไอ้เหี้ย
<laughs> ฟอเรน
เล่นเยอะเกินพวกเธอ
แตกหนึ่งสวยไม่สวย